ครับก็ คาดว่าตัวดาวโจนส์คืนนี้อาจจะแบบ ฟื้นตัวจากที่เมื่อคืนลงไปประมาณหกร้อยจุดนะฮะก็เลย
อืม
มี ตลาดเนี่ยฟื้นตัวมาบวกกับแรงซื้อหุ้นขนาดใหญ่พวกกลุ่มแบงค์นะฮะ เอ่อเอ
ค่ะ
โอ ที อย่างเงี้ยนะครับ ตัว Gulf Energy
ปตท
Advance บี บี แอล อ่ะเออมาหมดเลยนะครับก็
เนาะ อืม
เอ่อก็เป็นแบบตัวใหญ่ที่แบบนำตลาดให้กลับมาฟื้นตัวนะฮะอันนี้ก็ขึ้นมาถึงด้านบนที่บอกแล้วนะครับหนึ่งหก
ค่ะ
หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งหกตรงเนี้ยอืมคือถ้ายืนได้นะ
ค่ะ
ก็ มีโอกาสจะไปต่อนะครับปรับตัวขึ้นต่อซึ่งจะมี แนวเนี่ยก็คือแถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ
ค่ะ
จุดนะครับที่เป็น ตัวกรอบบนเดิมนะฮะที่ยังไม่ผ่านอันเนี้ยก็มีโอกาสลุ้นไป ขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เหมือน
ค่ะ
ตัว จุดต่ำก็จะมีแถว หนึ่งพันหกร้อย นะเอ่อถ้ายังไม่ต่ำกว่าเนี่ย ก็ยังเป็นสัญญาณบวกอยู่นะฮะเหมือน ใช้เป็นแนวรับแล้วกันนะฮะถ้าเกิดกลับมาต่ำกว่าก็ต้องระวังภาพตลาดที่มันอาจจะ
ค่ะ
เอ่อมีโมเมนตัมที่จะลงไปข้างล่างต่อหนึ่งห้า หกศูนย์ หนึ่งห้าสามศูนย์อย่างเงี้ยนะฮะถ้าหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ไม่ค่อยดี
อืม
ก็ต้องรอเรื่องของตัวเฟดด้วยนะครับใน วันสองวันเนี้ยนะครับก็ประชุมกันในคืนนี้แล้วก็รู้ผลเนี่ยก็คือในช่วงดึก คืนพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีการส่งสัญญาณ นโยบายการเงินอย่างไรอย่างเช่นเรื่องของ คิว อี นะครับว่าจะ
ค่ะ
มีการลดเร็วขึ้นหรือเปล่าอย่างที่ตลาดกังวลกันหรือว่ายังคงไว้ช่วงปลายปีนะครับหรือว่าเรื่อง แผนของแบบการขึ้นดอกเบี้ยนะครับว่าจะ
ค่ะ
มีไทม์ไลน์หรือยังอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นอิทธิพลต่อตลาดใน ช่วงหลังจากนี้ได้นะครับถ้ารู้แบบการส่ง message ที่ รอกันอยู่ในคืนพรุ่งนี้นะครับก็รอติดตาม
ค่ะ
ตัวของกลยุทธ์นะครับก็ยังใช้ ลักษณะการเป็น selective buy อยู่นะครับก็ยัง
ค่ะ
เน้นลักษณะการการซื้อขายซื้อขายนะครับซื้อแล้วก็ขายที่ แนวต้านอย่างเงี้ยว่าตลาดก็จะเห็นแล้วสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นภาพของการเตรียม selective buy อยู่นะครับซึ่ง
ค่ะ
ดูหุ้นที่แบบผลการดำเนินงานดีในไตรมาสที่สามนะครับก็ อย่างโรงพยาบาล บี ซี เอช ซี เอช จี อย่างเงี้ยนะครับราคาลงมาเยอะแล้วเริ่มเป็นภาพของการ
ค่ะ
ฟื้นตัวกลับนะครับก็ เป็นโอกาสในในการซื้อได้อยู่นะครับส่วน ตัวธนพิริยะนะครับก็ดูแล้วยังชอบอยู่นะมีโอกาสจะ
ทีเอ็นพี
จะไปประมาณเจ็ดบาทได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้าบาทต้นๆน่าจะยืนได้หรือที่ยูเองก็ตามนะครับก็รออ่อนตัวลงหน่อยซื้อประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด จุดห้า ลงไปนะครับ
ค่ะ
หรือว่าพวกแบบ ตัวโรงไฟฟ้านะครับก็ อ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับแล้วก็เน้นถือระยะกลางยาวหน่อยก็น่าจะดีในภาพข้างหน้านะครับก็จะเป็นหุ้นต่างๆที่
ค่ะ
แนะนำต่อจากในในช่วงเช้านะครับ
พี่อ๋องลืมตัวหนึ่ง
ตามที่ ครับ
เอส ซี จี พี
อ๋อ เอส ซี จี พี นะครับก็
ใช่
เอ่อหกสิบบาทนะครับถ้ายังยืนได้ก็มีโอกาสจะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปสักประมาณหก หก หก เจ็ดประมาณเนี้ยอืมครับ
ค่ะ
นะฮะก็มีประเด็นหนุนเข้ามาด้วยจากการ ลงทุนเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นรับฟื้นตัวจากที่ราคาลงมาพอสมควรเหมือนกันนะฮะงบ
อืม
คิว สาม ก็ น่าจะน่าจะดีนะฮะโอเค
โอเคครบถ้วนค่ะทีนี้เมื่อเช้านี้ทีเฟกพี่อ๋องให้
ครับ
wait and see ไว้ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณหรือยังคะ
อืมครับ ก็เหมือนเดิมอะครับคือ
อืม
ยังดูดูอยู่ละกันนะครับคือ
ค่ะ
ตอนนี้มันแบบเหมือนเซ็ตมันแบบหนึ่งหกหนึ่งหก ก็เป็นแนวต้านเหมือนกันนะถ้ามันไม่ผ่านมันก็จะแบบย่อลงมาพัน
หนึ่ง หนึ่ง อืม
หกอีกทีหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างในตัว
ค่ะ
เอ่อซีรีส์ยูก็ตรงนี้เป็นแบบแนว แนวต้านเหมือนกันแถวแบบเก้าหกหก
ค่ะ
เก้าหกเจ็ดหกแปดเนี่ยนะครับก็
เจ็ด
เอ่อเดี๋ยวรอสัญญาณทีวันพฤหัสละกันนะฮะอันนี้
ค่ะ
คือ
ได้
ทั้ง long ทั้ง short ดูแล้วอาจจะยังไม่ค่อยได้เปรียบ
อืม
หนักสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัว Gold Future เนี่ยก็เป็นอันนี้เป็น short ได้นะครับก็เอ่อแถวๆนี้นะครับหนึ่งเจ็ดหกห้า
เป็นช็อต
แล้วก็สูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย นะครับไม่ใช่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับ ใช้เป็นจุดในการ cut loss เปิด short หนึ่งเจ็ดหกห้านะครับทะลุหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ใช้เป็นจุดในการ cut loss นะครับแล้วก็ ตัว ตัวจุดปิดเนี่ยมีที่หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ครับ
ค่ะพี่อ๋อง โอเค
ครับผม
แล้วแบบนี้พี่อ๋องไม่ไม่ไม่มองหุ้นเปิดเมืองอะไรกับเขาบ้างเหรอคะพี่
ก็เปิดเมืองนะครับถ้า จะเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบยัง ขึ้นไม่ถึงก่อนเกิด โควิดนะครับก็ยังมีอย่างโรงแรมเอราวัณอย่างเงี้ย
อ๋อเอราวัณ
ดูแล้วก็ยัง มีโอกาสไปประมาณ สามจุดสี่ ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอย่าง เอ โอ ที อย่างเงี้ยนะครับดูแล้วก็ก็ยังได้นะครับ ซื้ออ่อนตัวซื้อประมาณใกล้ๆหกสิบบาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านบนมีประมาณ เจ็ดสิบบาทก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างตัว ซี อาร์ ซี นะครับ
ซี อาร์ ซี
ก็ราคาสี่สิบบาทเนี่ยมีโอกาสจะ
อืม ค่ะ
เป็นภาพของการ การปรับตัวขึ้นได้นะครับหรือว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ บี เอ็ม นะครับอันนี้ถ้าเป็นแบบซื้อถือระยะกลางยาวก็น่าจะดีเพราะราคาลงมาเยอะครับถ้าเป็น หุ้นเปิดเมืองนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ที่บอกไปนะครับสามารถแบบ
ได้
โอกาสอ่อนตัวก็เป็นจุดในการในการซื้อได้ก็ดู รอเล่นไปพักกันนะครับคือ
ค่ะ
เอ่อต้องซื้อตอนลงเพราะว่าพอซื้อตอนขึ้นเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยขึ้นแล้วมันก็แบบ
<laughs>
ย่อลงมาเนี่ยเป็นจุดในการซื้อมากกว่าเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อเล่นมันเล่นไม่ตลอดนะแต่ว่าเล่นเป็นพักๆมากกว่าอืมครับ
ค่ะพี่อ๋องเอาล่ะพี่อ๋องช่วยดูแนวโน้มราคาน้ำมันให้หน่อยละกันค่ะ
ครับ ตัวราคาน้ำมันนะครับก็ ดูแล้วยังเป็นการแกว่งในกรอบนะครับพอดีเรื่องพายุมันน่าจะสะท้อนไปแล้วแล้วก็ไอตัว supply บางส่วนเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้น ดูแล้วก็น่าจะเป็นแบบภาพของการแบบมีโอกาสจะจะกลับมาย่อตัวเหมือนกันนะนะครับอย่าง
ค่ะ
ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยมีที่ประมาณแถว หกสิบเจ็ด
ค่ะ
จุดห้า เหรียญนะอืมถ้าถ้าต่ำกว่าไม่ค่อยดีนะครับระวังจะลงไป เอ่อใกล้ๆประมาณหกสิบเหรียญอีกครั้งหนึ่งครับก็ ยังดูเฉยๆอะในส่วนของพวกกลุ่มแบบน้ำมันโรงกลั่นปิโตรนะครับสังเกตคือไม่ค่อยพูดถึงเลยอะอืมนะครับก็
<laughs> ค่ะพี่
เอ่อน้ำมันมันแบบขึ้นขึ้นลงลงอะแล้วมันก็มีความเสี่ยงว่าถ้า taper แล้วแบบดอลลาร์แข็งอย่างเงี้ยมันจะกดดันตัวพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะฮะก็
ค่ะ
อาจจะเน้นพวกแบบหุ้นเปิดเมืองหุ้นที่แบบ แนวโน้ม earning คิว สาม ดีที่แบบเน้นเป็นแบบเอ่อตัว อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับพวกภัณฑ์จะดีกว่าอืมครับผม
ค่ะ ค่ะ ได้เลยชัดเจนขอบคุณพี่อ๋องมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องนะคะ เอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะสำหรับมุมมองพี่อ๋องในช่วงเย็นวันนี้ ก็ยังคงมองเซ็ตนะคะสามารถที่จะยืนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก จุดได้เนี่ย ถ้ายืนได้ก็จะไปต่อนะคะด้านบนที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดนั่นเองนะคะ ส่วนแนวรับเนี่ยพี่อ๋องมองไว้ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเริ่มที่จะไม่ดีแล้วนะคะ ส่วนกลยุทธ์ก็เป็น selective buy เป็นรายตัวนั่นเองนะคะ หุ้นก็ยังคงมองหุ้นที่งบ คิว สาม จะดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ บี ซี เอช หรือว่า ซี เอช จี ค่ะ ที เอ็น พี ก็ยังชอบอยู่นะคะ ที ยู อาร์ เอส ซี จี พี ที่พูดไปเมื่อช่วงเช้าก็ยังคงที่จะถือต่อได้อยู่ค่ะอ่ะ